กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนิพนธ์คนขยัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบึงกาฬ เขตเลือกตั้งที่3พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับขออนุญาตหารือผ่านท่านประธาน ไปถึงท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านอธิบดีกรมการปกครองเรื่อง คดีภัยพืชบึงกาฬครับท่านประธาน คดีหมายเลขดำที่อท 188/2567 คดีหมายเลขแดงที่อท 147/148/2568 ศาลอาญาทุจริตประพฤติมิชอบ ภาคที่ 4 14 พฤษภาคม 2568 ตัดสินจำคุก ข้าราชการ และ ประชาชนหลายราย นะครับ ซึ่งปลัดกระทรวงมหาดไทย อธิบดีกรมการปกครอง ผู้มีอำนาจหน้าที่แต่งตั้งถอดถอน จะต้องดำเนินการตามวินัย มาตรา 98 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปราม การทุจริตปีพ.ศ. 2561 ในเมื่อศาลอาญาทุจริตภาคที่ 4 ประทับรับฟ้อง ผู้ถูกกล่าวหาจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ตามมาตรา 81 ประกอบมาตรา 93 ผู้บังคับบัญชาจะต้องดำเนินการให้ผู้ถูกฟ้องคดีหยุดปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัด หนังสือแจ้งเวียนจากสำนักกพ.ที่นร 1011/ว 22 18 ตุลาคม 2567 แจ้งทั่ว ประเทศกรมกระทรวงจังหวัด ให้ถือปฏิบัติ ดังนั้นปลัดกระทรวงมหาดไทยอธิบดีกรมการปกครองในฐานะผู้บังคับบัญชา ผู้มีหน้าที่แต่งตั้งถอดถอน จะต้องไล่ออกหรือปลดออก วันนี้ขออนุญาตครับนายอำเภอเมืองบึงกาฬครับบ้านผมนี่แหละ นายอำเภออื่นข้าราชการอื่นออกเกือบหมดแล้ว แต่นายอำเภอเมืองบึงกาฬไม่ได้ออก ดังนั้น ผมสงสัยว่าทำไมไม่ปฏิบัติเหมือนกันครับท่านประธานฝากท่านประธานถึงท่าน อธิบดีกรมการปกครองท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินการด่วนตามอำนาจหน้าที่ด้วยครับขอบคุณครับ